สวัสดีค่ะ ลูกๆ Phraharuthai Nonthaburi ที่รักทุกคน วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติซึ่งเป็นวันของลูกๆซิสเตอร์จึงขอพรพระฤทัยขององค์พระเยซูเจ้าได้อำนวยพรให้ลูกๆทุกคน มีสุขภาพกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายมีสุขภาพจิตที่มั่นคงเข้มแข็งพร้อมที่จะยอมรับในอุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานะคะและที่สุดในโอกาสวันเด็กนี้ก็ขอให้ลูกๆทุกคนมีความสุขสดชื่นมีสันติสุขเป็นเด็กที่ดีมีคุณธรรมมีความสามารถมีทักษะในด้านต่างๆและก็ที่สำคัญก็คือเป็นเด็กที่เห็นแก่ความสุขของผู้อื่นเห็นแก่ความสงบสุขของประเทศชาติบ้านเมืองแล้วก็ขอให้เด็กๆทุกคนนั้นได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยหัวใจของพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าซึ่งพระองค์เป็นแบบอย่างให้กับเราก็ขอให้ลูกๆทุกคนมีความสุขเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เป็นศิษย์ที่ดีของคุณครูแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนสวัสดีค่ะ
ในโอกาสวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะคะ ตามที่เด็กๆได้เห็นเราก็ถือว่าเป็นวันเด็กแบบ New Normal นะคะ เราก็มีการจริงๆ ปกติเราก็จะมีการจัดกิจกรรมเนาะให้กับเด็กๆได้ร่วมสนุกกันนะคะ ในโอกาสวันเด็กในการใช้ความเป็นเด็กธรรมชาติของเด็กมีความสนุกสนานร่าเริงนะคะ สดชื่นแจ่มใสนะคะ เห็นเด็กๆ ตั้งแต่น้องเล็กๆ อนุบาลนะคะ จนถึงพี่ๆม.ปลาย พี่ๆม.ปลายก็ยังถือว่าเป็นเด็กเนาะก็แต่ว่าก็ถือว่าการอยู่ในร่วมในโรงเรียนเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะให้กับเด็กๆนะคะ ได้ร่วมแต่ว่าในโอกาสวันเด็กปีนี้เนี่ยมันก็เป็นวิถีใหม่ที่เราต้องปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันที่มันเกิดอะไรขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะคิดวิธีหรือว่าการเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยให้เด็กๆได้ปรับตัวได้ปรับเปลี่ยนตัวเอง ได้ปรับเปลี่ยนมุมมอง แล้วก็ร่วมดำเนินชีวิตไปต่อๆไปได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ในโอกาสวันเด็กปีนี้ก็เราก็เจอกันทางออนไลน์แบบนี้นะคะ ในโอกาสที่เป็นโอกาสวันเด็กนะคะ จริงๆ ทุกๆวันสำคัญสำหรับเด็กๆสำหรับทุกๆคนนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันพิเศษของพวกเรานะคะ อยากจะให้ข้อคิดกับเด็กๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้เครียดไม่ได้ซีเรียสนะคะ เด็กๆไม่ต้องถึงกับต้องนั่งพนมมือฟังนะคะ ก็อยากให้ข้อคิดเกี่ยวกับองค์พระหฤทัยของพระเยซูเจ้า ซึ่ง เป็นองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียนของเราเด็กๆทราบดีอยู่นะคะเราเป็นลูกพระหฤทัยชื่อโรงเรียนของเราก็คือ Phraharuthai Nonthaburi นะคะเป็นโรงเรียนในเครือคณะพระหฤทัยพระหฤทัยเป็นองค์แห่งความรักนะคะในพระวรสารบอกอยู่บ่อยๆว่าเวลาที่พระเยซูเจ้าจะเหมือนกับว่าไปเทศนาสั่งสอนนะคะก็จะมีบรรดาสานุศิษย์ที่มาติดตามพระเยซูเจ้ามีบรรดาประชาชนที่มาติดตามพระองค์นะคะพระองค์ก็จะเมตตาแล้วก็จะมีความรักกับเด็กๆเสมอพระองค์ก็จะบอกเสมอว่าให้เด็กๆเข้ามาหาเรานะคะพระองค์ก็จะบอกบรรดาเด็กบรรดาประชาชนบรรดาสานุศิษย์เสมอว่าถ้าใครต้อนรับเด็กเล็กๆผู้นั้นก็ถือว่าเหมือนกับว่าได้ต้อนรับพระองค์ด้วยนะคะก็แสดงถึงความที่พระองค์มีความเมตตาแล้วก็มีความรักต่อบรรดาเด็กๆนะคะก็เช่นกันเด็กๆทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรีนะคะก็จะได้รับความรักได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีและก็ในโอกาสวันเด็กปีนี้นะคะแบบ New Normal นี้นะคะก็วอนขอองค์พระหฤทัยได้อวยพรเด็กๆทุกคนให้มีความสุขรักษาความร่าเริงรักษาความสดชื่นนะคะอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุขมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆที่ปัจจุบันนี้ก็มีโรคอะไรต่างๆมากมายนะคะก็ขอพระคุ้มครองพวกเราขอคุ้มครองเด็กๆคุ้มครองบรรดาครอบครัวพ่อแม่ของเราด้วยนะคะให้มีความสุขและก็ปลอดภัยทุกคนสุขสันต์วันเด็กค่ะ
เนื่องในโอกาสวันเด็กปีนี้นะครับ คุณครูทั้ง 3 คนนะครับ ก็จะมีบทเพลงนะครับ มามอบให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ไปรับชมได้เลยครับ
เดินตามดวงตะวันไป ไม่จะตามไปให้ทัน ก้าวไปบนเส้นทางที่ฝัน แต่เหมือนว่ามันจะยิ่งไกล มองตะวันลับขอบฟ้า มันลับตาแล้วท้อใจ ยิ่งก้าวตามตะวันยิ่งไกล เสียงหัวใจ มันบอกให้ฉันเลิกตาม
ลองหันกลับไปมองเส้นทางที่มา เปิดหัวใจลองมองนั่นดาวเต็มฟ้า แค่กลับหลังแล้วเดินกลับคืนที่มา อย่าเพิ่งถอดใจ เดี๋ยวตะวันจะคืนกลับมาหาเอง ดวงที่มันลับลงตรงทะเลใจ ตามไม่ทันก็เพียงแค่ย้อนคืนไปสู่ทิศตะวันออก
เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียว น
ถ้าเข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจฝัน
อดทนอีกนิดเถอะนะอีกเดียวก็ได้สบตาตะวัน แค่เดินตามดาวนำทางดวงนั้นเดี๋ยวมันก็เช้า
ไม่มีคืนใด ยังยืนนานและไม่มีวันใดไม่เลิกราพ้นราตรีก็มีที่ว่าย้อนคืนมาให้เข้าใจ
ให้ความรักนำทางไป ไกลหรือไกลก็ไม่สำคัญสักวันหนึ่งความจริงความฝันจะได้พบกัน ตรงทิศตะวันตื่น เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน
ถ้าเข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจฝัน
อดทนอีกนิดเถอะนะอีกเดียวก็ได้สบตาตะวัน
แค่เดินตามดาว
เดินตามดาวนำทางดวงนั้นเดี๋ยวมันก็เช้า
เดียวมันก็ช้า ไม่มีคืนใด ยังยืนนานและไม่มีวันใดไม่เลิกราพ้นราตรีก็มีที่ว่าย้อนคืนมาให้เข้าใจ
ให้ความรักนำทางไปไกลหรือไกลก็ไม่สำคัญสักวันหนึ่งความจริงความฝันจะได้พบกัน ตรงทิศตะวันตื่น
ครับผมสำหรับวันเด็กนะครับ ทุกๆคนก็อาจจะมองว่าเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งซึ่งไม่ได้มีอะไรสำคัญมากแต่สำหรับผมผมมองว่าวันเด็กมีความสำคัญกับเด็กและเยาวชนไทย ซึ่งเป็นอนาคตของชาติเป็นอย่างมากครับ ซึ่งทุกๆฝ่ายจะร่วมมือกันจัดงานวันเด็กขึ้น ให้ออกมาสมบูรณ์และสามารถสร้างความสุขให้กับเด็กๆ เป็นอย่างมากครับ จนสามารถที่จะสร้างรอยยิ้ม สร้างความสนุกสนาน ถ้าเกิดได้ลองไปสัมภาษณ์น้องๆ เด็ก ๆ ที่ได้ไปร่วมกิจกรรมวันเด็กนะครับ น้องๆ เด็ก ๆ ก็อาจจะตอบว่ามีความสุขมากที่ได้รับ สิ่งของได้ร่วมกิจกรรม สนุกสนานกับกิจกรรมที่ทุกๆ ฝ่ายได้จัดให้ แต่สำหรับผมผมมองว่า มีสิ่งมากมายกว่านั้นครับ ที่เด็กๆเหล่านั้นได้รับ นั่นก็คือความรู้และแรงบันดาลใจครับ ที่เขาจะนำ จากการร่วมกิจกรรมวันเด็ก นำไปปรับใช้เพื่อให้เขาโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตครับ แต่ก็มีเด็กจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่ไม่มีโอกาสที่จะมาร่วมงานวันเด็ก ซึ่งผมคิดว่าทุกๆ ฝ่ายทุกๆ องค์กรควรที่จะให้ความสำคัญ และสนใจเด็กไม่ใช่เพียงเพราะว่าวันนั้นเป็นวันเด็กครับ แต่ควรที่จะใส่ใจ กับความรู้สึกตั้งแต่เด็กที่เขาเกิดมาเลยครับ เพราะเขา จะต้องได้รับการศึกษาการอบรมเลี้ยงดูที่ดี จากพ่อแม่ซึ่งเป็นสถาบันครอบครัวที่อยู่ใกล้ชิดกับเขามากที่สุดตั้งแต่เขาเกิดออกมาครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากจะฝากข้อความคติเตือนใจถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติในปีนี้นะครับ ว่าการที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า เริ่มมาจากเด็ก ซึ่งเด็ก ไม่ใช่จะควรที่จะเก่งเพียงอย่างเดียว หรือฉลาดเพียงอย่างเดียว แต่เขาควรที่จะมีคุณธรรม จริยธรรม รู้จักผิดชอบชั่วดี เป็นเด็กดีของสังคมและครอบครัว เพื่อให้เขาเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าครับ ขอบคุณครับ
如果说到每年1月份第二周的星期六，大家应该想到儿童节，对吧？那大家知道吗？儿童节活动的目的是什么？今天我要告诉大家，儿童节活动的目的就是让小孩知道小孩的重要，和让他们知道他们自己的责任和遵守纪律。对我来说呢，儿童节是很开心和很好玩的一个节日，因为我可以去新的地方旅行，做没做过的事，让小孩子知道他们喜欢什么，长大了以后想当什么。比如我小的时候做了很多活动，无论唱歌还是跳舞，让我发现我小的时候想当一名歌手，因为我喜欢唱歌。我的偶像就是露拉，因为她的声音很独特和很迷人。另外，儿童节活动还培育很多很多方面，比如好孩子必须立于帮助朋友、为公益牺牲和诚实。那大家呢？童年有什么记忆和哪个记忆是最印象呢？ขอบคุณค่ะ。
On Children's Day this year, I want a dog. Children's Day in my mind is a happy and funny day because we can do new activity, knowledge, and experience that have never been seen in the classroom. When I grow up, I want to be the best musician in Thailand, and I will make my dream come true. I will practice a lot and get more experience from the competition, bring suggestion, feedback to improve and improve. My favorite star is Lisa Blackpink. I like Lisa because she good at singing, good at dancing, had a lot of effort, determination, passion, self-improvement until she succeeds according to her dream. Thank you.
ไกลสุดไกลสุดปลายรุ้ง ดวงตาน้อยๆมุ่งมองไปแสนไกล เด็กน้อยเอ๋ยเจ้าฝันเจ้าใฝ่ ฝันถึงสิ่งใด บ้างนะ หนูหนูเอ๋ยหนูน้อย ขอถามหนูหน่อย ได้ไหม หนูใฝ่หนูฝันอยากเป็นอะไรเมื่อหนูโตใหญ่ สิ่งไหน ที่อยากเป็น
หนูอยากจะเป็นหมอรักษาคุณพ่อตอนไม่สบาย
ขอให้หนูได้เป็นหมอขอให้สมดังใจ
หนูจะเป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
พี่คอปเปอร์
ครับ
ผมอยากเป็นทหารนั่งบนรถถังที่คันใหญ่
ขอให้ได้เป็นทหารที่กล้าหาญชาญชัย
หนูจะเป็นพยาบาลคอยดูแลคนไข้
ขอให้เป็นพยาบาลพูดหวานจับใจ
หนูจะเป็นตำรวจเป็นผู้หมวดจับผู้ร้าย
ขอให้เป็นตำรวจเป็นผู้หมวดปืนไว ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรอยากเป็นสิ่งใดขอให้สมดังใจได้เป็นดังฝันแต่มีอีกอย่างที่สำคัญ เหนือสิ่งใดนั้นคือเป็นคนดี ถ้าโตขึ้นไปหนูเป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิ อะไรหนูจะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ความง้อยเหงาก็ไม่จะเจอ เป็นคนดีกันดีไหมเออทำดีเสมอ ไม่ว่าหนูจะเป็นอะไร
โตขึ้นไปอยากเป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรหนูจะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ความเหงาเหงาก็ไม่เจอเจอ เป็นคนดีกันดีไหม
ทำดีเสมอตลอดไป ถ้าโตขึ้นไปหนูเป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรหนูจะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ความง้อยเหงาก็ไม่จะเจอ เป็นคนดีกันดีไหมเออทำดีเสมอ ไม่ว่าหนูจะเป็นอะไร หนูโตขึ้นไปได้เป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรหนูจะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ความง้อยเหงาก็ไม่จะเจอ เป็นคนดีกันดีไหมเออทำดีเสมอ ตลอดไป หนูโตขึ้นไปได้เป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรหนูจะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ความง้อยเหงาก็ไม่จะเจอ เป็นคนดีกันดีนะเออทำดีเสมอ ตลอดไป หนูโตขึ้นไปได้เป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรหนูจะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ความเหงาเหงาก็ไม่เจอเธอ เป็นคนดีคนดีนะเธอ ทำดีเสมอ ตลอดไป
สำหรับคำขวัญวันเด็กปีนี้นะครับก็คือรู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมครับ เวลาเราจะไปไหนเราก็ใส่แมสแล้วก็หมั่นล้างมือแอลกอฮอล์เพื่อที่เราจะป้องกันทั้งตัวเองแล้วก็ผู้อื่นครับให้ปลอดพ้นจากโควิด -19 เพื่อก็อยากเป็นหนึ่งในกำลังใจของทุกคนนะครับให้ปลอดพ้นจากโควิด -19 แล้วก็สำหรับวันเด็กปีนี้เพื่อขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ